สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับ
เยาวชนมีปัญหาครับ
ส่งฮอนคูไป
ทุกท่านทราบไหมครับว่าการที่ภูเขาไฟปะทุนั้นเกิดขึ้นมาได้จากอะไร ผมจะบรรยายให้ฟังครับ ภูเขาไฟส่วนใหญ่อยู่รอบๆวงแหวนไฟในมหาสมุทรแปซิฟิก จุดเชื่อมต่อระหว่างแผ่นธรณีภาคและที่ที่มีการสั่นสะเทือน แผ่นธรณีภาคมีการขยับตามแรงไหลของหินเนืดหรือแมกมา บางครั้งแผ่นเปลือกโลกชนกันทำให้เกิดการมุดตัวลงไปของแผ่นโลก ความร้อนและความดันทำให้แมกมาแทรกตัวขึ้นไปตามซอกหินและกลายเป็นภูเขาไฟขึ้นมา
ไอ้เต้
ฮะ
ดูดิภูเขาไฟเตือนภัยภูเขาไฟปะทุ
เฮ้ย เนี่ยกูก็ดูข่าวอยู่เหมือนกัน รีบไปเตรียมตัวดีกว่าเพื่อน ไป เร็ว เร็ว เดี๋ยวไม่รอด วิธีการป้องกันจากฝุ่นควันจากภูเขาไฟปะทุนะครับ ขั้นที่ 1 ครับ ใส่แมสครับ 2 ครับ สวมแว่นตาเพื่อกันควันครับ 3 คลุมหมวกเพื่อป้องกันควันและเศษปะทุจากภูเขาไฟครับ ใส่เสื้อแขนยาวครับ และใส่กางเกงขายาวครับภูเขาไฟมันระเบิดใส่ จากนั้นวิ่งไปที่ปลอดภัยครับ
Run.
โอ้โหทักเลยอย่าทักเลย น้องๆครับ ตอนนี้ภูเขาไฟกำลังปะทุนะครับ รีบกลับบ้านไปเตรียมตัวเลยครับ กลับบ้านไปเตรียมตัวเลยครับภูเขาไฟกำลังปะทุเราต้องทำอะไร
กินกล้วยครับ
กล้วยกูนี่คือเราต้องเตรียมข้าวของสัมภาระที่จำเป็นนะครับ อาหารนะครับ กล้วยนะครับ เครื่องมือสื่อสารนะครับ ทุกอย่าง
น้ำครับ
เราต้องเอาไปน้ำนะครับเสื้อกันหนาวครับ โทรศัพท์นะครับ เครื่องมือการติดต่อสื่อสารนะครับ เราต้องพกไป นี่เป็นเสื้อผ้าของเรานะครับ ไป ไปทุกคน
แล้วผม
เราต้องรอดครับ ไปด้วยกันเพื่อน ไป ไป เร็วๆดิ เร็ว เร็วเพื่อน
ประกาศ ประกาศ ขณะนี้เกิดภูเขาไฟปะทุลูกใหญ่ ขอให้ทุกท่านรีบอพยพไปในที่ปลอดภัยด้วยครับ
เฮ้ย เสียงสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นแล้ว รีบไปหาที่ปลอดภัยอยู่กันเถอะ เฮ้ย เสียงสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นแล้ว เฮ้ย ไปหาที่ปลอดภัยเร็ว เฮ้ย เสียงสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นแล้ว พวกเราต้องรีบเข้าที่ปลอดภัย
ประกาศ ประกาศ ขณะนี้เกิดภูเขาไฟปะทุลูกใหญ่ ขอให้ทุกท่านรีบอพยพไปในที่ปลอดภัยด้วยครับ
ติดต่อขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อ้าว เออ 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 อ้าว ว่า
ฮัลโหล ตอนนี้เราได้รับแจ้งแล้ว เดี๋ยวเราจะลงไปช่วยโดยด่วน ขอให้ทุกท่านเตรียมสัมภาระให้พร้อม ขอบคุณครับ พวกเราหน่วยงานช่วยเหลือ เฮ้ย มาจริงแล้ววะ พอลำเดียวจะพอแล้ว ไม่ต้องห่วงครับ เรามีกำลังเสริมให้คุณ